เวลาแห่งความระทึกใจใกล้เข้ามาถึงแล้วนะฮะสำหรับมวย hardcore ในคู่นี้ครับ The Real Fight
ปิดท้ายเด็ดมวยเดือดครับวันนี้เราเอาคู่ใหญ่คู่ยักษ์มาให้ ชมกันเลย
มวย hardcore start right now
สู้กันในรูป แบบมวย Hardcore มวยพันธุ์ดุ
มุมน้ำเงินนะครับในพิกัด 80 กิโลกรัมนะครับอายุ 32 ปีนะครับสถิติการชก
นี่คือนักมวยจากสหรัฐอเมริกาครับ
24 ครั้งครับชนะ
วัย
18 แพ้ 6 นะฮะสไตล์การชกนี่ต้องบอกครับว่ามาจากเมืองลุงแซมแต่สู้ไม่ถอยนะครับกล้าแลกกล้าลุยนะครับเข่ามาเข่าไปแข้งมาแลกแข้งนะครับและที่สำคัญซ้อมอยู่ค่ายเดียวกับโยธินนะครับนั่นคือค่าย
32 ปีสูง 190 เซนติเมตร
FA Group นั่นเองครับ
อยู่ค่าย FA Group ครับมีครูดีเซลดูแลในวันนั้นครับ
ปรบมือให้กับเขาด้วยนะครับ Coleman Maher from USA
นี่คือโคแมนมาเฮอร์ครับ
นี่คือนักมวยจากมุมน้ำเงินนั่นเองนะครับมากันที่นักมวยมุมแดงกันบ้างนะครับตัวแทนจากประเทศไทยครับพิกัด 80 กิโลกรัมครับสถิติการชก 43 ครั้งครับชนะ 26 แพ้ 17 ครับอายุ 25 ปีนะครับแน่นอนครับเรื่องของมวยไทยกระดูกนี่เก๋ากว่านะครับแต่ยังคงห้าวอยู่นะครับอาวุธมวยไทยครบเครื่องแน่นอนเดินหน้าไม่ถอยสู้เพราะว่าคือเลือดนักสู้ของคนไทยนั่นเองนะครับมุมแดงสินสมุทรสุดสาครมวยไทยจากชลบุรีประเทศไทย
อ้าวครับใครๆก็ต้องรู้จักแหละครับคนนี้
และขอแนะนำครับผู้ตัดสินบนเวทีครับ
นี่น้องชายแท้ๆของสุดสาครมวยไทยนะครับ
พงศักดิ์แป้นละม่อมครับ
หน้าที่ของพี่ตู่ครับพงศักดิ์แป้นละม่อม ของใหญ่ของยักษ์นะครับ เมื่อวันนั้น25ครับอายุของสินสมุทร
ชกให้เต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาอย่าทำฟาวล์ทั้งคู่โชคดี
คู่ต่อกรนั้น32นะครับ185กับ190โอ้โหน้องๆยักษ์เลยครับ เกือบ2 เมตรนะครับ
ดูให้ดีนะครับคู่นี้มวยใหญ่มวยยักษ์ครับจบลงวินาทีไหนไม่ทราบครับไปตามดูกันเลยครับ กางเกงดำนะครับเจ้าคล้าวหรือว่าสินสมุทรสุดสาครมวยไทย ดูครับ back kick ไม่โดน โคแมนมาเฮอเริ่มจะเดินเบียดเข้ามาแล้วครับ เจอแข้งขวาของสินสมุทร แลกหมัดหน้ากันครับ แหม่ลูกเตะนี่สวยครับสินสมุทรครับโดยเฉพาะแข้งขวา ออกได้รวดเร็วแล้วก็รุนแรงครับ หมัดมาเลยครับอัปเปอร์คัตซ้ายแล้วก็ขวาตรง
นี่ถือว่าเป็นต้นตระกูลมวยของแท้ของประเทศไทยครับสอกลิ่นมี ไล่มาตั้งแต่คุณปู่คุณพ่อคุณตาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยนะครับ เจน4เจน5ไปแล้วนะครับ
โอ้โหหวดพับนอกครับแดงขึ้นมาเลยครับเอ้าโดนหมัดขวาครับเอายังไงครับ
โอ้ โห
กรรมการนับเลยครับ
ต้องนับครับต้องนับครับคุณมารุตอย่างนี้ต้องนับครับ โดนเต็มๆอย่างนี้ ไหวหรือเปล่าครับ
โอ้โหเบ้าตาซ้ายนี่แดงขึ้นมาเลยครับ ยังไหวอยู่ครับ ไปกันต่อ แหม่ยังไม่ถึงครึ่งยกครับโดนไปแล้วหนึ่งนับครับโคลแมนมาเฮอ ลุยแล้วครับสินสมุทรเริ่มจะลุยแล้ว
อาวุธหนักแรงอยู่แล้วครับสินสมุทร
โอ้โหปักศอกเข้าไปครับ
สินสมุทรสุดสาครสมเดช M16 นี่เป็นพี่เป็นน้องกันครับเป็นเครือญาติกันครับทัพพยาอีกคนนึงนะครับ แล้วรุ่นหลานก็มี M16 บ้านแรมบ้าแหละครับ ชกมวยกันทั้งตระกูลครับ แล้วดังทุกคนครับชกมวย
เอาเจอหมัดซ้ายครับ
โอ้เลือกเลยครับเลือกเลยครับ เดินขู่กดโอ้ย
โอ้ยเต็มศีรษะครับมึนเลยครับ
ไม่น่ารอดครับดูแล้ว
ดาวมันวิบวับวิบวับไปหมดแล้วตอนนี้ ใจยังสู้ครับแต่ว่า
ไหวไหมถ้าโดนอีกหนึ่งนับนี้จบเลยนะครับ ยกเดียว 3นับนี่จบเลยครับ
น่ากลัวครับ น่ากลัวครับน่ากลัวครับดูอยู่ที่สินสมุทรนะครับ
ไม่รีบครับไม่รีบครับ หาจังหวะเหมาะๆอยู่ครับไม่จะดึงศอกกลับ
ฮุกซ้ายครับโอ้
โอ้
โห
ย
เต็มใบครับ
พอครับพอครับยืดเยื้อก็อันตรายครับ แล้วก้มกราบเลยครับสินสมุทรครับ3นับครับนี่ครับ สปิริตของนักสู้ครับ เกมบนสังเวียนเลือดนั้นจบแล้วครับเหลือแต่มิตรภาพครับ นู่นครับสุดสาครครับพี่ชาย ไปหันข้างครับโดนแล้วแม่ดูครับ ดีว่าเป็นปลายปลายหมัดครับไปตั้งแต่หมัดแรกแล้วครับนี่ครับ เต็มกกหูครับลูกนี้หล่นครับ นี่เป็นนับ2นี่ครับนับสุดท้ายครับดูครับไป นี่แค่ตบนะครับ เต็มบกโพรงจมูกเลยครับ
หลบศอกกลับไปได้นะครับแต่ว่าไม่พ้นหมัดซ้ายครับเต็มๆครับ ดูกันในมุมนึงครับ นี่เสียหลักไปแล้วนะครับสินสมุทรครับ แต่ว่าตามไปอัดหมัดซ้ายได้
Winner by TKO goes to red corner.
และเป็นอควาแมนเจ้าสมุทรครับสินสมุทร สุดสาครมวยไทยยิมครับ น็อกโคแมนมาเฮอไปได้ในยกแรก